สามารถจะไล่น้ำให้มิดยอดได้เลย เป็นข้าวที่ขึ้นน้ำเก่ง
หนีน้ำเก่ง
หนีน้ำเก่งครับ น้ำมิดวันนี้พรุ่งนี้เขาจะขึ้นมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราจะมีพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งจะเป็นพันธุ์ข้าวอะไรนั้น แล้วก็จะมีคุณสมบัติที่ดียังไงนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับชาวนานะคะ ว่าเราจะทำข้าวในช่วงฤดูไหนดีจะใส่พันธุ์ข้าวอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ข้าวเขียวงามดีมากเลยค่ะทุกคน นี่พันธุ์ข้าวอะไรคะลุง
กข41ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ว่ากข41เนี่ยเขามีคุณสมบัติยังไง แล้วก็เขาดียังไงนะครับ ครับกข41นะครับ
ค่ะ
เป็นข้าวอายุ 95 ถึง 105 วันนะครับ อายุเก็บเกี่ยวนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับออกดอกออกรวงตามฤดูกาลนะครับ
อืม
ตามอายุ แล้วก็เป็นข้าวที่เราหว่านไปตอนข้าวเล็กเนี่ยครับ สามารถจะไล่น้ำให้มิดยอดได้เลย เป็นข้าวที่ขึ้นน้ำเก่ง
หนีน้ำเก่ง
หนีน้ำเก่งครับ น้ำมิดวันนี้พรุ่งนี้เขาจะขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อ
ตัวนี้แล้ว
คุณสมบัติดีมาก
คุณสมบัติเขานะครับ คือน้ำวิทน้ำท่วมยอดได้เลย สามารถจะคุมหญ้าได้ดีตัวนี้คือเราสามารถจะวิทน้ำปุ๊บให้มิดไปได้เลย
อืม ค่ะ
แล้วก็การแตกกอจะดีนะครับ เนี่ย การแตกกอเขาจะแตกกอดีมากเลยครับ การแตกกอดีนะครับ แล้วก็เป็นข้าวที่ตอบสนองกับการให้ปุ๋ยเยอะนะครับ
ชอบปุ๋ย
คือเป็นข้าวที่ตอบสนองการให้ปุ๋ย คือไม่สมควรจะให้ปุ๋ยตระกูลพวกไนโตรเจนเยอะ เพราะจะทำให้เปราะก่อโรค
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราใส่ไนโตรเจนเยอะ แล้วก็จะทำให้เขาจะเปราะพวกโรคกาบใบแห้ง เนี่ยเราไม่สมควรจะใส่
อืม
เขาจะโตช่วงแรกนะครับ ไม่ต้องให้เขาโตมาก ข้าวกข41นะครับ
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยพวกไนโตรเจนต่ำนะครับ อย่าใส่ในพวกไนโตรเจนสูง
อืม
เขาจะไปโตตอนช่วงเดือนที่2นะครับ ตอนช่วงแรกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสูงไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เขาจะแตกกอแล้วพอเดือนที่2เนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดี
อืม ค่ะ
ตัวนี้ครับ แล้วก็ข้อดีของเขานะครับ ต้านทานเพี้ยกระโดดนะครับ ตัวนี้ต้านทานเพี้ยกระโดดได้ดีเลย
อืม
แล้วก็ทำได้ทุกฤดูนะครับ เพียงแต่ข้อห้ามนะครับ
ค่ะ
ห้ามให้ออกรวงตอนฤดูหนาวเท่านั้นเอง สมมุติว่าออกตอนเดือนกันยาได้ เดือนตุลาได้สิงหาได้ แต่ถ้าพฤศจิกาธันวาในฤดูที่หนาวนะครับ อากาศหนาวคือเราต้องนับว่าต้องอย่าให้ออกรวงตอนอากาศหนาว
ตอนหน้าหนาว
ใช่ตอนกข41เนี่ยจะปอดนิดนึงถ้าออกตอนฤดูหนาวเนี่ยเขาจะออกไม่สุด ออกแบบครึ่งๆรวงอะครับ
อ๋อ ออกไม่สุดรวง
เขาจะออกไม่พ้นแบบอย่าง สมมุติว่าข้าวอยู่แค่นี้จะออกแค่นี้เขาออกเตี้ยลงอะครับ
อืม
แบบออกคาคอครับ
อ๋อก็มีปัญหา
แต่
มีผลกระทบกับ
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเราหว่านในตอนอากาศหนาว
ค่ะ
ไปออกตอนต้นปีใหม่ได้ เพียงแต่ข้อห้ามคือห้ามไม่ออกตอนอากาศหนาวเย็นเท่านั้นเอง
อืม อย่างนี้เราก็ต้องนับวัน
ใช่ใช่ช่วงพฤศจิกาธันวา
ที่เราจะหว่าน
เดือนตุลาตั้งแต่พฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรานะครับ ส่วนใหญ่จะอากาศเย็น
อืม
เราอย่าให้เขาออกรวงช่วงนี้
อืม
จะมีผลเสียถ้าหว่านใน3 เดือนนี้ได้
ค่ะ
หว่านในช่วงธันวาเกี่ยวกุมภา ช่วงนี้ครับเราไล่เดือนให้ดี แต่เราหว่านได้ทุกเดือนนะครับ ตัวนี้
อืม
ครับ ผลผลิตค่อนข้างสูงไร่ละ110 ถึง 130 ถังนะครับ
อืมถ้าดูแลดีๆเนาะ
ผลผลิตค่อนข้างสูงนะครับ
ผลผลิตนี่ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะทุกคน
ใช่ครับคือข้าวอายุตัวนี้นะครับ100 วันเนี่ย อายุ17 วันห้ามเกิน20 วันเนี่ยเราต้องให้ปุ๋ยรอบๆแรกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็หลังใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยเนี่ย ก็ฉีดยาบำรุง
อืม
5 วัน 7 วันแล้วก็ไล่ไปเลยครับ15 ถึง 20 วันเนี่ยเราก็ให้เป็นรอบๆไปเลย แล้วก็ 45 ถึง
ต้องบำรุงอย่างนี้เลย
50 วันห้ามเกิน60 วันนะครับ เราต้องใส่ปุ๋ยรับท้องให้เขา
อืม
แล้วเขาจะออกมาสะสมอาหารให้ต้นเขาใหญ่อะครับ และเวลาเขาออกรวงมารวงเขาจะใหญ่
ค่ะ อืม
ครับ วันนี้ก็มีข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่
เป็นเกร็ดความรู้เนาะ
ยังมองหาพันธุ์ข้าวว่าจะทำพันธุ์ข้าวไหนดีนะครับ เอาไปเปรียบเทียบกันนะครับว่าเอาพันธุ์นี้ทำช่วงนี้
ใช่ค่ะ
หรือฤดูนี้ทำพันธุ์ไหนนะครับ เอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ
อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะคะ
เดี๋ยว อีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับ
อีกหนึ่งทางเลือกนะคะทุกคน
ครับ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีด
ครับ ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับข้าวดีดหญ้าวัชพืช ปัญหาดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับ หว่านข้าวข้าวยืนต้นตาย ปัญหาแก้ไขเน่านะครับ
อ่า
เรามีทางออกให้ท่านนะครับ
โทรมาปรึกษาลุงตี๋ตะวันแดงนะคะ
ครับผม
ฝากติดตามช่องลุงตี๋ตะวันแดงด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ